อาวุริรัมเปิดเมืองครั้งใหญ่ชวนคนไทยร่วมกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่พบกับการแสดงเทิดพระเกียรติสุดอลังการด้วยเทคโนโลยีการจัดแสดงระดับโลกและกิจกรรมสาธารณกุศลมากมายกับงานลมหายใจของแผ่นดิน พบกับการแสดงครีดีแมตตสุดยิ่งใหญ่ตระการตาการแสดงวงดนตรีออเคสตาราของลูกหลานชาวบุรีรัมการแสดงมิวสิควลจากนักดนตรีกว่า200ชีวิตการแข่งขันประกวดภาพวาดพระราชกรณียกิจและกิจกรรมการบำเพ็ญสาธารณกุศลการบริจาคโลหิต โรงทานปันสุขที่หวมร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดบุรีรัมย์นี่คือกิจกรรมการแสดงเทิดพระเกียรติของประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมาหามงคลเฉลิมพระชนพรรษา6รอบ72พรรษา ที่18ถึง30กรกฎาคมนี้ณสนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์เข้าชมปีตลอด3วัน